ครับสวัสดีครับสำหรับเนื้อหานี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เป็นเนื้อหาที่ 13 นะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ การติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ ตกแต่งรูปภาพนะครับ ซึ่งเราจะได้ใช้งานในการออกแบบเช่น ในส่วนของหน้าปก ปกหน้าปกหลังของหนังสือนะครับ หรือในส่วนของพื้นหลัง นะครับ ภายในหน้า ของหนังสือในแต่ละหน้า นะครับมาดูขั้นตอนในการติดตั้งโปรแกรมนะครับคุณครูจะมีไฟล์ นะครับโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับมีลักษณะดังตัวอย่างแบบนี้นะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกเลยนะครับ ที่ไฟล์ดังรูปจากนั้นนะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้งตัวโปรแกรม นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ครูจัดเตรียมไว้ให้นั้นติดตั้ง ได้ง่ายและค่อนข้างสะดวกนะครับในการใช้งานเป็นโปรแกรม Adobe Photoshop เวอร์ชัน 9.02 นะครับ ช่วงนี้เครื่องก็กำลังทำการติดตั้งโปรแกรม Adobe นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการตกแต่งรูปภาพ ให้มีความสวยงามนะครับ หลังจากวิ่งได้สักครู่นะครับ ก็จะได้ หน้าต่างขึ้นมาดังตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะหายไปนะครับ จากนั้นลองมาที่ Start Menu โปรแกรมนะครับ มาดู ว่าโปรแกรมได้ทำการติดตั้ง ตัวโปรแกรม Adobe Photoshop ลงมาภายในตัวเครื่องแล้วหรือยังนะครับ ให้เราสังเกตว่าจะอยู่ที่บริเวณหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับ จะมีที่เขียนว่า Adobe Photoshop นะครับ CS2 นะครับ ลองดับเบิลคลิกเพื่อทำการเรียกใช้งานดูนะครับ สังเกตผล ซึ่งก็จะได้ ลักษณะ ตัวโปรแกรมหน้าต่างตัวโปรแกรมออกมาดังตัวอย่างนะครับ ซึ่งแค่นี้เราก็สามารถที่จะทำการเรียกใช้ตัวโปรแกรม Adobe Photoshop ได้แล้ว และสามารถติดตั้ง เพื่อพร้อมที่จะใช้งานในการออกแบบ ในส่วนต่างๆ ได้แล้วครับ